มาช่วยมืดเนี่ยยกมือ
เข้าหน้าให้เขาเข้าหน้า
เข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้า
แล้วก็ได้เข้ามา ครับตามโบราณกาลจริงๆแล้ว กุมารทองนี่มีสองอย่างด้วยกันนะครับเป็นกุมารเทพและพราย อ่าพรายนี่คือจะเอาเถ้ากระดูก เอามวลสารเกี่ยวกับเรื่องผีๆสางๆเอามาเล่นแร่แปรธาตุ เป็นกุมารทอง และอย่างหนึ่ง คือกุมารเทพเนี่ย เป็นรูปลักษณ์ที่เราปั้นขึ้นมาที่สวยงามและใช้มวลสารที่เป็นวัตถุมงคล เป็นมงคลที่ดีกับชีวิตของเราเราจะไม่ใช้เกี่ยวกับเถ้ากระดูก บางคนครูบาอาจารย์บางคน คิดในทางที่ผิด ไปลักขโมยกระดูก เขามาหรือไปขโมยซากศพมาทำเนี่ยอาจารย์ไม่แนะนำและก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้ หนึ่งที่จะทำได้จริงๆหนึ่งที่วัดที่วาเนี่ยเราต้องไปขออนุญาต จากท่านเจ้าอาวาสหรือคนที่ควบคุมเมรุเถ้ากระดูกอยู่หรือว่าเป็นญาติพี่น้องของผู้ตายผู้นั้น ยินดีที่จะให้เราทำ หรือเปล่าแล้วก็เอามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดสร้างวา ครับผม ที่เขาทำนะครับบางคนก็ทำอย่างผิดๆ ไปลักขโมยมาคิดอย่างผิดว่าไปลักมาแล้วมันจะขลัง จริงๆมันก็ผิดในเรื่องกฎหมาย ก็ไม่อยากแนะนำไม่อยากจะส่งเสริมให้ทำอย่างนั้น อย่างน้อยทำเป็นกุมารเทพ ปั้นรูปลักษณ์ที่สวยงาม บางคนก็ไปซื้อตุ๊กตา เด็กสวยๆงามๆมาเอากระดูกใส่อย่างนั้นไม่ถูกต้อง เราใช้อาจารย์อักขระเลขยันต์เรียกลูกเรียกนามการสองสอง ให้มีตัวมีตนมันก็ใช้ได้เหมือนกันคนที่จะตามมา อาจริงๆแล้วโบราณอาจารย์เราที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องกุมารพาย ใช้กระดูกบางคนที่ทำปัจจุบันนี้บางครั้ง รู้ไม่พอถามอันนี้ไม่อยากจะว่าใครนะครับว่าเอาผีมาทำนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วผิด มันจะเข้าตัวแต่คนเลี้ยง บางครั้งก็เข้าตัวกับคนทำ หนึ่งเราต้องตั้งราชวัตรฉัตรธง ทำมณฑลพิธีให้ถูกต้องและทำพิธีกรรม หรือพีกรรมเล่นแร่แปรธาตุจากเถ้ากระดูก เป็นมวลสารที่เป็นวัตถุมงคล จะได้ไม่เกิดโทษ แก่ผู้เอาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านเรือน ต้องทำให้ถูกตามพิธีกรรมโบราณอาจารย์ ก็ปีปีหนึ่งก็สั่งมาหลายๆพันตัว เอ่อล่าสุดนี้ ก็ทำให้กับ วัดก็ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันนะครับ เพราะว่าได้ร่วมปลุกเสกและทำวัตถุมงคลเป็นกุมารทองถวายให้กับวัดเพื่อไปสร้างบุญสร้างกุศล และเงินปัจจัยได้มาผมไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเองแต่อย่างใด คือมอบให้กับวัด เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับวัด และก็บูรณะวัดบำรุงพุทธศาสนาต่อไป ก็เรามีการให้เช่าบูชาที่ทางสำนักเราก็มี แต่ของเรา ไม่แนะนำทำเกี่ยวกับเรื่องหงพาย หรือเถ้ากระดูกที่ ทำมาจากเศษกระดูก หรือไปขโมยตามป่าช้า หรือหัวกะโหลกคนที่เป็น ข่าวใน ทุกวันนี้ ไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นครับ คนเขาตั้งให้มา นะพระเกจิตั้งให้อาจารย์
เราพูด
ก็
เริ่มเย็นแล้ว
ผมมนต์เลยเติมนี้ว่าปะ นับหน้าทองผุดผ่องโสภาเธอเห็นใจอยู่จิตใจรักใครตั้งประทับระนับหน้าทองพุทโธเห็นจิตธัมโมเห็นใจสังโฆลงไหลในสังโฆปูจะกล่าวมงคลชอบเป็นคนจังหลังกลุ่มตะวันรอสังสวรรค์รอปอพื้นจำเริญสีต่องามคือพระอาทิตย์คือพระจันทร์นมสาวเมืองสวรรค์เมืองนาคูผู้จาละมุสุปาในนามจอรีน้ำในคงคาลำโดยเถิดมหาอุณงามคือพระวันทอง ตัวงามคือฟ้าหน้างามคือพรหมรักกูมันนมชมกูมันแม่เอกังสะมะยังอืม เอาคนนั้นมา ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนอืมอะไรมา ของโสภาเธอเห็นอยู่จิตใจเราใส่ทอง คือขโมยสะมะนิติ ยะมโนคิวหา หมดเรียกเป็ดวันนี้คนนึง ถือไว้ถือไว้นี่เป็ด